ใส่
เกลียดนะจูควายกระใส่แหน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โอ้พอดี
วันนี้จะ พามา ชมนะครับ เมนู อหย่างก็
อ๋อหนูครับอ๋อหนู
เมนูเอาะหนูนะครับ
ไปที่สะเกต
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
โอ้ยเสียดไปแล้วตัวแบะอยู่เว้ย
เป็นแซ่บบ่แซ่บก็ซีมเบิ่ง
นี่คือวัตถุดิบนะครับ มะเขือมะแข้ง
แกงเผ็ดครับก็บ่ชื่อน้ำปลา หอมแดงกระเทียม
เนี่ยขาโขกละง่างอยู่วะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉะนั้นตัว
ไม่ทากินอันนี้ซะก่อน หากินซะก่อนเดี๋ยวเพิ่งกิน
กินรอบที่สามแล้วเคย
อิ่มก่อน
เดี๋ยวมันอิ่มแล้ว
ตัวนี้จะเป็นหนูนะครับ
แต่แกงมันยังมากินก็คืออะไรแล้ว
ดูหน้าเชฟนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องปรุงนะครับ ที่ขาดไม่ได้ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นพระเอก ตัวใดพระเอก <laughs> ตัวนี้วะ
มาดังตู้เรื่องมันหวานในตู้เจ๊ทอง
ดูก็เจีไปก่อนเดี๋ยวหน่อย ลืม
เดี๋ยวถามเนี่ย
เนี่ย
ในนี่มันมีอย่างเนี่ย ในโคกนี่
กับข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกไทย ซ้ำนี่แหละ แล้วก็พริกกระเทียม เฮาธรรมดานี่แหละ โอ้ยอย่าถ่ายคักหลาย <laughs> เอาละเอา
ขั้นตอนต่อไปนะครับทำยังไงครับเชฟ
คลุกเข้าใส่กับหนู
คลุกเคล้า
พวกนี้โควิดครับขายหนูบ่ได้ ลงหมัวครับมื้อนี้ แกงใส่น้ำหลัง
อย่าได้บ่ใส่น้ำนะ
กะใส่จะหน่อยหนึ่งเพราะมันเอาเจาะ แต่ว่าจะได้น้ำมันก็มีอยู่แล้ว คือเก่า
ไม่ต้องแฟนอยากหูฟัง
อืม <laughs> มันต้องมีไหม
เย็นเย็น
อาดหนูตัวเดียวว่ามันไก่ตัวหนึ่ง เอาเพชรอยู่บ่
ธรรมดา
เอาซ่อนซ่อนซ่อน พอบ่
ใส่หยังครับนี่
พริกแกงครับพริกแกงไก่
อาดลายโพด
ฮะ
มันผิด
เอา <laughs>
เฮ้ย มันบ่พอจังตืบเอา
มันคือพอเหรอเบ้อ
อืม
ถ้าพวงจะไปใส่เนี่ย
หึ
พวงจะไป
ไม่หันแล้ว
ปรุงครับบานนี่ ผงชูรสใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย
อายิโนโมโตะ
เบิร์ดอะไร โอ้
อาดเบิดสองพี่ดองเอ้ย
มันเหลือซ้ำนี้ มันพอดีด้วยค่ะ ดีมาใส่ก็ได้ น้ำตาลครับ
มันเครียดมันบ่ออกมาเลย
เป็นไงคือข้อนมาครับ
ซื้อมึงลองเอาไป ไอ้ตีมันเลย
นี่เพลงของงาน
ใครมาลง YouTube
คนมาเบิ่งเป็นเกิม พอกัน
แน่หรอบ่มัน
ข้างครับปาน
เอ้า ซอยมะเขือมาแข้งไหม
ก็ถามไหม เกลือไปแข้ง
โอ้มันแข้งไงอยู่หัวเป็นไง เห็นอยู่บ่ แข้งไงง่ายนะ พวกหนู
เอาห่านสิไหม เนี่ย
อิหยังนี่
เอาเขาก็เอาน้ำมาข้างอย่างสิแล้วเนาะ ใกล้ๆใกล้ใต้น้ำนี่ล่ะ คล้ายๆกันตัวมันเป็นอ้อ
อีก5 นาทีค่อยมาดูนะครับ
10 นาที สองน้ำไม่กินเลย
เชฟว่าซองน้ำจังได้กินครับ
นี่มันมาแพงนะ ใช่ ใช่
เดี๋ยวล่ะ
สองฝ่าสองครึ่ง
นี่ล่ะ
ที่เด็ดนะครับ
ที่เด็ดเขาสิเอาฮ้อนๆน่ะมาเทใส่นี่เลย อันนี้เป็นใบฮวงมัน เทใส่นี่ปุ๊บก็สดกินเลยรสขมมันก็สิออกแต่ได้นี่ล่ะ
อีหยังเหรอ
ถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งหยัง
สูตรสีเกต เอาะหนู เหี้ยกินมันเข้ากล้องได้รุ่นนี้
ใส่ข้าวเบื่อเนาะ
บ่ได้ใส่ หนูข่อยตัวนี้ หนูข่อยตัวนี้ มันบ่ได้ลูกก็เลยเสียด พิษโควิดพอดี ทำนี่บ่
เออยังเปื่อยไว้ คนนี้ยังโสดนะครับ